คือแจ้ง
กล่าวถึงเมืองพาราณสี ซึ่งมีท้าวสามนและนางมณฑาปกครองเมือง ท้าวสามนและนางมณฑามีธิดาถึงเจ็ดพระองค์ ทั้งเจ็ดพระองค์นั้นต่างก็มีสิริโฉมงดงาม โดยเฉพาะพระธิดาองค์สุดท้องที่มีนามว่ารจนา มีสิริโฉมเลิศล้ำกว่าธิดาทุกพระองค์
โอ้ ท้าวสามนระวังเหยียบไฟเด้อ
พ่อคิดว่าลูกๆของพ่อก็โตพอที่จะมีคู่อภิเษกกันได้แล้วนะ
เออเอามามา
ทหาร
เออนั่น
มานี่สิ
เนี่ย ทำไมบอกทหารแต่ตำรวจนู่นน่ะไฟมาแล้วเนี่ยนะ สมจริงในการแสดงนี่ เออ ไม่หนาวนี่
สี่คนสี่คนสี่คนอายมาสี่คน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 อายมาสี่คนแม่นามนสนใจอายแน่ให้น้องไปบอกอีแม่บอกพ่อน้ำแน่ อายมาสี่คน
นี่พวกเจ้าไปตามลูกทั้งเจ็ดคนของข้ามาบัดเดี๋ยวนี้
Okay.
เชื่อ
สำหรับนางงามหมายเลขหนึ่ง
ชื่อว่า
เชอรี่ผีวัดโพ
ส่งประกวดจากบ้านเกาะมะนาว
จากวัด
เอาดูมือคุณครูด้วยดูมือคุณครูด้วย เอ๊ะเอ๊ะ
หนึ่งสอง สาม สี่ ห้า หก นี่พระมเหสี ลูกของเรามีทั้งหมดกี่คนนะ
หกคนโอ้เจ็ดคน
อ๋อเจ็ดคนเพคะ
ตีทหาร ไปตามลูกคนสุดท้องของข้ามาสิ
พระธิดารจนา
โอ้ นึกว่าเจมิ่งนะนี่ พระที่นางรจนารับจ้างซ่อมพัดลมอยู่ พระที่นางรจนานะครับผู้เข้าประกวดหมายเลขเจ็ดเดินโบกมือให้พระบิดาและพระมารดา เดินกลับไปโบกอีกรอบบอกว่าซ่อมพัดลมหนึ่งร้อยบาทซ่อมพัดลมหนึ่งร้อยบาท
ตัวเอง
เฮ้เฮ้
อยู่คนเดียว อยู่คนเดียว
เจมิ่งจ้ะเจมิ่งซ่อมพัดลมจ้ะเจมิ่งจ้ะ
ว่าเว้
นี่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 ฉันชื่อรจนานะ สวยใช่ไหมล่ะ ตอนนี้อ่ะฉันยังโสดสู้สุด แต่ถึงอย่างนั้นนะนะ ก็จะมีผู้ชายมาจีบเต็มไปหมด คนสวยเพีย
ตั้งแต่เป็นสาวเต็มกาย
เฮ้เฮ้เฮ้
หา ผู้ชายถูกใจไม่มี เมื่อคืนฝันดีน่าตบฝันฝันว่าพบผู้ชายยอดดี พาไปเที่ยวดูหนัง พาไปนั่งจูจี
นี่พระมเหสี ลูกๆของเราก็โตพอที่จะมีคู่อภิเษกกันได้แล้วนะ
จริงเหรอคะท่านพ่อ รอเวลานี้มานานแล้ว ผู้ชายถูกใจไม่มีเลยเพคะ
แต่ลูกยังไม่พร้อมเลยเพคะ เสด็จพ่อ
สวามีของหม่อมฉันเนี่ย จะต้องหล่อแน่ๆเลย
นี่ทหาร พวกเจ้าจงฟัง
ส่วนพระสวัสดิ์
ไปป่าประกาศยังเมืองต่างๆว่าข้าจะอภิเษกสมรสให้กับลูกๆของข้า
สวามีทำไมตัวสีดำล่ะเพคะ
ฮะ หืม
เขาเรียกว่านักแสดงสมทบ
มีรับสั่งจากกษัตริย์เมืองพาราณสีในวันพรุ่งนี้จะมีการคัดเลือกพระสวามีของพระธิดาทั้งเจ็ดคนขอให้เจ้าชายทั้งหลายมารวมตัวกันณที่แห่งนี้ด้วย
ระวังไฟนะ ท่านอำมาตย์ระวังไฟนะ
เมื่อถึงวันที่พระธิดาทั้งเจ็ดต้องเลือกคู่
วันนี้มีเจ้าชายมาเยอะมากเลย ทางนู้นเจ้าชายจากเมืองต่างๆ เจ้าชายเมืองฝรั่ง เจ้าชายจากเมืองจีนก็มี ลูกอยากได้คนไหน ก็เสี่ยงพวงมาลัยได้เลยนะลูก
Okay.
ตอนนี้พระธิดาทั้งเจ็ดกำลังจะเสี่ยงพวงมาลัยเลือกคู่ครอง จากเจ้าชายทั้งเจ็ดหัวเมือง เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
อ้าวรจนาลูก
เออ
พี่ๆเขาเลือกกันได้หมดแล้ว ลูกชอบใคร เลือกได้เลย ถึงเวลาแล้วรจนา เลือกสิ เลือกสิ
รจนาจะช้าอยู่ทำไม โยนพวงมาลัยไปเลยสิ โยนไปเลย
จะเงาะจะแงะลองแบะแบะใบไม่เข้าใจให้เราช่วยแปล เอ้ยไม่บ้าใบไม่เข้าใจให้เราช่วยแปล
โอ้
หน้าตาผมคำ มาที่หนึ่ง ใครเด่นใครขึ้น
เอาไปเลย
ก็หา
โอ้
มันนาน
นึกว่าเป็นใบแบบไหนอ่ะ
ที่คอยเธอมา รู้สึก ไหม ว่าชีวิตคุ้มค่า เมื่อมีใครสักคนข้างกาย
ไว้ลูกคนโปรดของเสด็จพ่อเสด็จแม่ทำงามหน้าและไม่หลับเพคะ ได้เงาะป่าบ้าใบ้มาเป็นสามี อี
รจนา นางลูกไม่รักดี พ่อจะนเทศเจ้าออกจากเมือง ทหาร ลักตัวมันไป
ทำไมเจ้าพี่ถึงไม่ถอดรูปเงาะออกนะ คนอื่นเขาดูถูกดูแคลนน้องหมดแล้ว หม่อมฉันเสียใจนะเพคะ
พี่อ้วน
โอ้น้องรจนาของพี่ เจ้าลำบากใจถึงเพียงนี้เลยหรือ พี่จะยอมถอดรูปเงาะเพื่อเจ้านะ
เสด็จพี่ไปเข้าคอร์สลดน้ำหนักมาเหรอ
เจ้าพี่นี่เจ้าพี่ยอมถอดรูปเงาะเพื่อน้องเลยเหรอเพคะ งั้นพรุ่งนี้เราไปเข้าเฝ้าเสด็จพ่อกันนะเพคะ
เมื่อเวลาผ่านไป รจนาได้พาพระสัง มาเข้าเฝ้าท้าวสามนและนางมณฑา และได้กราบทูลความจริงให้ฟัง เมื่อท้าวสามนและนางมณฑาได้ยินความจริง จึงยกโทษให้พระสังและนางรจนา และได้ให้ทั้งคู่กลับมาอยู่ในวังดังเดิม
แสดงว่าจะจบแล้วใช่ไหม
สรุปว่าเขาได้กันไหม
เขาแปลงร่างแล้วเขาก็ไม่ไม่รู้ว่าเขาได้กันหรือไม่ได้กันเอ้า วิ่งกลับมาแล้วเท่าเงาะ
แม่
เออเดี๋ยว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 จ้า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 
อ่ะ ปรบมือให้กับการแสดงรจนาเลือกคู่เอากลับที่ได้ เอากลับที่กลับที่กลับที่เอาเกาะมะนาว